ทำอะไรดีวะ
ไม่รู้
หาเกมเล่นใน Roblox ไป เอ่อ อ่า ไปตกปลากันไป
เกมอะไรอะ fishing อะนะ
มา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 
เนี่ยต้องใช้เรือสองหมื่นสามอะถึงจะ หนีไอ้นั้นได้
ลำนี้เลยสุดยอด
นะ
นี่ เรือเรือตำนานเลยนะเว้ยลำเนี้ย
มันหนีไม่ได้ ไอ้คันคันที่เร็วกว่านี้ยังหนีไม่ได้เลย
ตกปลาไปหาเรือดีกว่า
ผมก็มีอยู่
โอ้ไป ตรงไหนต้องหาทุนก่อน
ใช่โดยการไปล่าฉลามพี่ปะไวสุดล่าล่าฉลามอะ
เอาวะ งั้น
เดี๋ยวฉลามเดี๋ยวฉลามตามทัน พี่ไม่ได้ซื้อหอกเลยเหรอ
ไม่ซื้อ
เดี๋ยวผมเก็บเงินซื้อเรือเองพี่ไปซื้อหอก โอเคมีฉลามอยู่ใกล้ๆเรา เนี่ยมาแล้วพี่ เฮ้
หยุดทำไม
ย
อีป่า
ผมไปกดถอยหลังไอ้เชี่ยกดผิด
อีป่า นี่เอาเข้าไป โดนโดนโดนมึงโดน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยลืม
โอ้ยเฮียเฮียเลือดจะแตก
ไอ้เรือแตก
นี่นี่ลายฉลามไปน้ำก็ได้
ไม่
เอา อหย่างก็ ทำไมหู้ตมน้ำ
ตาย ตายแล้วตายแล้ว
ตมน้ำลึกอย่างเงี้ย
ฮะ
ทำไมกูอยู่ใต้น้ำอย่างเงี้ย
ไหนวะพี่เกิร์ไหนวะ
อยู่ใต้โลก
บั๊กเหรอ
เฮียเกมดีดี เฮ้ยตรงนี้มีท่าใกล้ๆเพิ่งออกมาเอง
พี่เรา พี่จะแบ่งพี่แบ่งกันหาไหม
หาอะไรวะ
พี่หาเรือไหมหรือว่าจะอันนี้ล่าฉลาม
เราจะหลามดีกว่า
ถ้าพี่ล่าฉลามผมจะได้ไปอันนี้ไง
ล่าฉลามดีกว่า
ไล่เก็บเรือไง เรือมันไวบางทีมันได้พันหนึ่งไง
เรือได้เยอะกว่า
เรือบางทีได้พันหนึ่งไม่ก็เจ็ดร้อยห้าสิบ
เอ้ยรอด้วย วู้ เงียนเงียน
ผมลองเอาเรือนี้ไปล่าปลาวาฬแล้วแม่งไม่รอดตายห่าก่อน ตอนนี้พี่เกอร์เวลอะไรละ
สิบหก
เท่าไหร่นะ
สิบหก
โอเคโอเค
หอกมันซื้อที่ไหนวะกูลืม
อะไรนะ
หอกมันซื้อที่ไหนวะกูลืม
ร้านค้ามันจะมีอีกร้านหนึ่งอ่ะร้านเล็กๆฮะ
อะ ไม่นะ
พี่เกอร์ปีกปีก
ปิวตกเรือ วิว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเรือมันไม่ใช่อย่างนี้ดิเสียงเรือมันต้องแบบปอนปอนปอนอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ถึงไม่
ตีอะ อ่ะ ปฏิบัติการหาเรือ
ดำน้ำเหรอ นี่ดีท่าบักลงน้ำ
ไม่ต้องละ ทำไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันถือหอกมาแล้วว่ายน้ำไงฮะ
เดี๋ยวผมฟ้าไปหาฝูงโคตรฉลาม
โอ้โคฉลาม
มันมีฉลาม
ฮะฉลามขาว
ฉลามขาวใช่ฉลามขาว ตัวแม่งโคตรใหญ่
ไหนไหนไหน คอยเชื่อเรื่องฉลามขาวปะ
น่าจะ <laughs> น่าจะยังไม่เกิดว่ะเออยังไม่เกิด เออยังไม่เกิดพี่ มีแค่ฉลามหลายตัวอยู่ ห้าตัวมั้งเออห้าหกนี่แหละ
นกเหี้ยนี่มันไม่เหนื่อยบ้างเลยวะ
ไม่รู้ ไม่พี่ตามหลังเราตัวนึงอ่ะพี่คว้างได้นะ
ได้เลย
มาพี่ ฉลามฉลาม เต็มเลยผมบอกเลย มาแล้ว
ปิ้ว
คว้างเลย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 ผมรอก่อน
โอ้โหมันเป็นฝูงเลย มันคือฉลามโลมามันไม่ใช่ฉลามแล้ว
เฮ้ยข้างหน้าอีกตัวนึงข้างหน้าอีกตัวนึง มาแล้วมาแล้ว
อู้ฝูงเลย
เอาแบบวะนี่ไงมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไงวะ
ไอ้เหี้ยฉลามบินฉลามบิน
ซ่อมเรือ เฮ้ยเฮ้ย
ฉลามบิน
พี่เกอร์ขับเรือมา ผมโดนฉลามไล่สามตัว
That's got to be the best pirate I've ever seen. So it would seem.
แองเลยวู
อย่าพี่
้
พี่เกอร์ พี่เกอร์พี่เกอร์พี่เกอร์ พี่เกอร์
วู้ ไอ้เหี้ย
พี่เกอร์เขาโยนเกม
เอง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 
ตายไหม
นี่แน่ ไอ้ฉลามบินได้
ไหนวะฉลามหายไปเลยพี่มันอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่แน่หนึ่งตัวนี่ ฟัดกับฉลามปิ้ว
ไหนวะ
ฉลามหนีฉลามหนี
มันไปไหนแล้ววะ
อยู่ใต้ทะเลด้วย อ่ะ กูเตะ
ตอนนี้พี่เกอร์อยู่ไหนวะเนี่ยหายก่อน
กำลังไป
พี่เกอร์เก็บเก็บกระเป๋าได้เท่าไหร่
ฮะ
เก็บอันนี้ได้เท่าไหร่กระเป๋าพี่อ่ะ
สี่แปด
เออโอเคโอเค
นี่แน่ได้เรือมา
ไปพี่เราเราจะไปหาเรือ mythical กันไม่ก่อนที่เรือมันจะหายเว้ย อ่ะขึ้นมาขึ้นมา
แบบแบบ
ผมกลัวเรือมันจะหายก่อน
ไปเลยเรือมิสติคอล มิสติคอล
นี่ไงเห็นป่ะ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮียตายแน่เลย
เป็นฟูง
แป๊บนึง แป๊บนึงพี่ขอเวลานอก ขอเวลานอกขอเวลานอก
อะไรวะ
ขอเวลานอกขอเวลานอกขอไปขายก่อน เพราะว่าต้องเปลี่ยนหอกแล้วว่ะ
ใครด้วย ใช่แล้ว
มันเป็นวานอ่ะมันเป็นวานมันไม่ใช่ฉลามบอกเลย เราต้องล่อมันไปที่โขดหินอ่ะถึงเราจะอันนี้ได้
สู้กับมันได้สินะ
ใช่ไม่งั้นมัน ฆ่าเรายับแน่เลย โอ้ยัดแม่ขาดหนึ่งพัน
ซื้อ <laughs> ตกปลาแถวนี้เอา <laughs> ทันหรอวะ
ขาดหนึ่งพันนี่เหี้ยนรกเอ้ย
ตกปลาแถวนี้เอามา
โอ้ยขาดหนึ่งพันไอ้เหี้ยทำไงดีวะ ไอพี่ผม
นี่ซื้อของใหม่ละ
ไม่รู้มันจะหายไปยังไง แต่ผมมาพี่ขอไปเปิดกล่องที่ ภูเขาไฟก่อน โอ้กล่องเดียวกล่องเดียวตอนนี้ต้องการแค่เก่งกล่องพี่หนึ่งกล่องเท่านั้นเว้ย
กล่องเดียว
ใช่แค่กล่องเดียวเท่านั้นพี่
มันอยู่ที่แกนไลน์แกนล่ะกล่องเดียวนั่นน่ะ
เหี้ย
<laughs> ตามล่ามัน
อยู่ที่แกนไลน์ไอ้เหี้ย
อาซิเกโบหือเบโบ ตื้อตื้อตื้อ
เพราะว่าอยู่ที่
ตื้อตื้อ
เพราะว่าอยู่ที่แกนไลน์ไอ้เหี้ย
ไม่ ไว้ก่อนทีหลังเหอะระบบกาชาสุดเอเปกไงล่ะ
<laughs> นี่ไงพี่ซื้อนี่ไง ตีนกบไง
โอเค โลบัก
ใช่ใช่ Robux ไง สามสิบสองเอง
พอดีเราเป็นคนจนนะ
ครับพี่เราจะเราไปล่าปลาวาฬกันเดี๋ยวผมพาไปล่าปลาวาฬ
ประวัติประวัติ
ปลาวาฬสุด epic อ่ะ อ่ะ <laughs> อ้าว
โยโยโย
ไหนวะ พี่มันมีปลาวาฬตรงนั้นน่ะแต่ไม่มีเป็นสิบตัวเลยอ่ะผมไม่อยากเข้าไปอ่ะ
โย
เนี่ยนะนะทางที่ผมหันหน้าไปเห็นปะ
ไปเลย
เฮ้ยมันแยกมันแยกกันแล้วมันแยกกันแล้ว
ไปรวมกันแล้วให้มันขึ้นโขดหินเนอะ มันได้โขดหินปะ
ขึ้นไงทันเหรอพี่ มันไม่มีไง
ขึ้นทัน ไม่มีทัน
ไม่ทันมันพุ่งมาแป๊บเดียวเราก็ตายแล้ว มันเร็วกว่าเรือมีอีก
ตกปลาล้านเมตร
วะ มายังวะ เนี่ยมันอยู่แถวเนี้ย
ลากขึ้นก่อนได้ป่าวะ นี่ไงมาละ
ได้แต่จะทันไหม แต่จะทันไหมเราจะตายก่อน เราจะตายก่อนหรือมันจะตายก่อน
เอาตัวไหน เรามาดูกันอื้อปลานี่
ไง มันตายตายตายก่อน
มันตายก่อนนะ อู้น่าจะแพงน่าดูอะไร
แพงแพงแพง ว่ามันตียาก
ปะปะปะ
ดีอะครับหอกผมแพงหอกผมมันแรงอะครับน้องๆเออ
หอกแรง หอกแดงแรงสามเท่า
เย้ได้หาง เฮ้ยหอกเหลืองดิ
อ๋อหอกเหลือง เครื่องสามที
<laughs> อะไรเดี๋ยว ได้อะไรมาบ้างพี่
ได้ ได้ ซาชิมิ โอเค
ซาชิมิ
ซาชิมิข้าวหวาน รสชาติที่ไม่เคยลิ้มลองมาก่อน
เวลขึ้นไหวปะพี่เวลขึ้นไหวปะเวลเท่าไหร่ละ
สิบเจ็ดละ ครึ่งหนึ่งของสิบเจ็ด
โอเคโอเค เวลสิบเจ็ดแล้วก็ไปครึ่งหลอดแล้วใช่ไหม
ใช่ครึ่งหลอดแล้ว
โอเคมีแถวๆหน้าเราอีกตัวหนึ่ง
แต่ว่า
พี่ดูหลอดเลือดให้ด้วย เนี่ยแถวๆเนี้ย กล้าไปใกล้มากเว้ยมันจะหลบไม่ทันนี่ไงข้างหลังข้างหลัง
เดี๋ยววะมาแล้ว อูตรงนู้น เหมือนมันไม่ตามมานะ
ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย
นี่มันดักหน้า นี่ อะ อะหอกหอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
โอ้ย
ตาย แล้วอะไรวะฉลามไหม ไม่ไอฉลามฉลามฉลามชิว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 
โอ้ฉลามฉลาม แล้วทำไม
ไม่ชิวแล้วไอ้เหี้ยปลาไม่โดนเออพี่เกอร์ฆ่ามัน ปลาไม่โดน ผมไปเก็บอันนี้ฉลามกัน มันจะได้หัวฉลามมาด้วยมั้งน่ะ
โอ้ขายมันให้หมดเลย
หัวฉลามไหม เออหัวฉลาม
ได้เจ็ดร้อยเองเหรอ
น่าจะได้ ได้เจ็ดร้อยเหรอ
อืมอ่าไม่เจ็ดร้อย ว่าหกพัน
ฮะ
หกพันมันไม่ใช่เจ็ดร้อยแหละ ถูกละ
ไม่นะหกพันพี่ค่ะได้ตอนนู้นไม่ใช่เหรอ